ร่วมจัดไปโดย ยามาฮ่า
สวัสดีค่ะวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะทุกวันนี้คนจะตาบอดแล้วก็มือพังมากกว่าในอดีต หรือใครใครใครเล่นมือถือเยอะกดมือถือเยอะทำงานในโทรศัพท์มือถือยกมือขึ้นค่ะ วิวเองค่ะและวิวก็เชื่อว่าหลายหลายคนก็เป็นเหมือนวิวเช่นกันตาเนี่ยโอ้โหจ้องทั้งวันตาเนี่ยแทบจะพังเลยมือเนี่ยก็โอ้โหสไลด์สไลด์สไลด์จนปวดนิ้ว วันนี้จัดไปตัดโซ่ไม่ให้คุณเป็นทาสของมือถือก่อนที่เขาจะเอาชีวิตแล้วก็มือของคุณไป ดังนั้นใครที่เริ่มมีอาการปวดนิ้วเมื่อยมือมือชาวันนี้ต้องดูค่ะจัดไปสามท่าให้กับทาสมือถือ มาเลยค่ะมาเริ่มกันท่าที่หนึ่งเลยยืดนิ้วโป้งคุณผู้ชมทำง่ายมากยื่นแขนข้างหนึ่งออกมานะคะข้างไหนก็ได้ข้างที่เราถนัดก่อนยื่นออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้นิ้วทั้งห้านิ้วเนี่ยทิ่มลงพื้นแบบนี้นะคะแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งไปจับที่นิ้วโป้งแบบนี้แล้วก็ดึงนิ้วโป้งเข้าหาตัวให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็นับไปค่ะโอ้โหตึงมากนับไปค่ะ หนึ่งถึงยี่สิบวิหรือว่าหนึ่งถึงสิบวิก็ได้เอาที่เราทำได้อ่านับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะสิบก่อนแล้วก็เหมือนกันค่ะข้างซ้ายหงายมือแบบนี้ค่ะนิ้วทั้งห้านิ้วทิ่มลงพื้นแล้วก็จับที่นิ้วโป้งดึงเข้าหาตัวให้ได้มากที่สุดความสูงนะคะคุณผู้ชมนี่ระดับเท่าไหล่ของเรานะคะแล้วก็นับไปเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทำแบบนี้นะคะทั้งหมดสามรอบค่ะมาที่ท่าที่สองค่ะยืดต้นแขนนี่ค่ะด้านล่างจนถึงข้อพับนะคะทำเหมือนกับท่าที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะแล้วก็หงายมือมือทิ่มลงแต่เปลี่ยนการจับนิ้วโป้งมาจับทั้งสี่นิ้วแทนเท่านี้ค่ะแล้วก็ดึงทั้งสี่นิ้วเข้าหาตัวให้ได้มากที่สุดแล้วก็นับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสลับข้างค่ะเหมือนกันเลยแล้วก็ดึงเข้าหาตัวโอ้โห หนึ่ง สอง สามตึงจริงสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทำเหมือนกันค่ะ สามถึงห้า ครั้งสลับกันไปเรื่อยๆจนครบนะคะท่าที่สามค่ะยืดตั้งแต่หัวไหล่จนถึงนี่ค่ะข้อพับแขนต้องทำกับกำแพงนะคะเริ่มจากนี่เลยยืนตรงข้ามกับกำแพงแบบนี้เสร็จปุ๊บเอามือไปวางที่กำแพงแบบนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้นิ้วโป้งถ้าเกิดเริ่มจากทางขวาก่อนเหมือนวิวทำยังไงก็ได้ให้นิ้วโป้งเนี่ยชี้ไปที่บ่ายโมงตรง ปึ๊บแบบนี้เสร็จแขนตึงนะคะแล้วก็พยายามบิดตัว บิดหัวไหล่ออกมาแล้วมองหน้าตรงแบบนี้นับไปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทำสามครั้งหรือว่าห้าครั้งก็ได้ค่ะแล้วก็สอบข้างกันข้างซ้ายนะคะ เหมือนกันค่ะ นิ้วโป้งชี้ไปที่ สิบเอ็ดโมงถ้าข้างซ้ายแล้วก็บิดตัวออกมาเหมือนหันหน้าหนีกำแพง แล้วก็บิดแบบนี้โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำแบบนี้นะคะทั้งหมดสามท่าคุณผู้ชมทำตามได้เลยบอกเลยว่าโอ้โห สวรรค์ชัดๆมือของคุณผู้ชมเนี่ยจะสบายแล้วก็โล่งขึ้นค่ะขอขอบคุณข้อมูลสุดเจ๋งจากคุณหมออรรถพรมงคลภัทรสุขสาธุคลินิกกายภาพบำบัดค่ะ